แล้วก็พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ มาค่ะ ได้เวลาแกะแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ไม่ติดเลยค่ะ นี่ ออกง่ายๆเลยค่ะ นี่ข้างนี้เหมือนกัน นี่ ติดหนังมันนิดหน่อยนะคะ นี่ เลย พอรอบใหม่เดี๋ยวเราก็ทาใหม่นะคะ นี่แล้วเราก็ได้ปลาตัวสวยงามเลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็ทาอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเกิดเรามี โอเค ง่ายๆเห็นไหมคะเพื่อนๆลองไปทาดูนะคะ ก่อนจะย่างปลาเราก็ทาเอาน้ำมันทาที่ตะแกรงค่ะง่ายๆเทคนิคง่ายๆค่ะ แล้วก็ไม่ติดได้ปลาที่สวยงามด้วยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อสำคัญถ่านด้วยค่ะถ่านที่เรา อย่าให้มันลุกมากค่ะเราค่อยๆใส่ถ่านลงไปนะคะ ให้มันเป็นเหมือนถ่านที่มอดๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดพอมันมอดมากๆเราก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆคอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะหากเป็นประโยชน์ก็ ติดตามไว้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ